รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT วิถีไทยนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อุบลราชธานี และที่นี่ก็คือคุ้มจันหอม ซึ่งอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของไหมด้วยนะคะ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับชาวบ้านให้กับชุมชน แล้วก็คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เส้นทางสายไหมกันด้วย มีการยกระดับเรื่องของการทอผ้าแปรรูปให้เกิดความร่วมสมัย และนอกจากนั้นที่นี่ยังมีการอนุรักษ์เรื่องของอาหารพื้นถิ่น อาหารไทยสไตล์อีสานด้วยนะคะ ที่สามารถที่จะประยุกต์สู่ Soft Power ได้เลย และนอกจากนั้นที่นี่ยังมีมุมกาแฟให้กับนักท่องเที่ยว ได้สัมผัสในแบบชิลๆกันด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ ในรายการ NBT วิถีไทยวันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่คุ้มจันหอมแล้วนะคะ ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์นี้นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชาวบ้าน ได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้สร้างงานสร้างอาชีพกันด้วยนะคะ ศูนย์นี้จะเป็นอย่างไรรายละเอียดในนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้เราอยู่กันกับคุณบุ๋มแล้วนะคะ ผู้บริหารคุ้มจันหอมนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่บุ๋มเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็จะพาชมบรรยากาศภายในคุ้มจันหอมแห่งนี้ด้วย
ยินดีมากๆค่ะ
เข้ามาภายในบริเวณคุ้มจันหอมแห่งนี้รู้สึกว่าเหมือนกำลังอยู่ในอ้อมกอดของดงผ้า แล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่นี่คุ้มจันหอมมีอะไรให้เราได้สัมผัสบ้างคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ คุ้มจันหอมค่ะ ก็เดินเข้ามาเราก็จะเห็นสระบัวเลย
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งดอกบัวก็คือเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีอยู่แล้วค่ะ ผ่านซุ้มประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเรือนหัตถกรรมค่ะ ซึ่งในเรือนหัตถกรรมก็เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมของชุมชนคนอุบลทั้งหมดกว่าร้อยครัวเรือนนะคะ ที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้าย แล้วก็งานหัตถกรรมของฝากอื่นๆค่ะ ก็จะรวมไว้ที่นี่ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เดินต่อไปอีกก็จะเป็นเรือนไม้ เป็นอาคารสองชั้นนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงทอนะคะ โรงทอนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นทอผ้า ซึ่งหลายๆท่านนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะถามเสมอว่า เอ๊ะ ช่างทอผ้าที่นี่เป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็นน้องๆที่ไม่มีพื้นฐานการทอผ้าเลย
ค่ะ
นะคะ เราก็เอามาเรียนก่อนค่ะ เอามาเรียนโดยที่ว่าคือเขาเรียนหนึ่งเรียนฟรี สองมีค่าจ้างในการเรียนค่ะ วันละสามร้อยค่ะ เรียนเรียนเสร็จเขาสามารถที่จะผลิตชิ้นงานได้ เขาก็จะมีรายได้เป็นชิ้นงานนะคะ แล้วก็ภายในคุ้มจันหอมเองก็ยังมีเรือนคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นเรือนคาเฟ่ที่เป็นสไตล์เรือนไม้ค่ะ นั่งจิบกาแฟใต้ถุนบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นเรือนอาหารอีกเรือนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอาหารสำรับของจันหอมเอง เป็นเมนูของจันหอมเอง
ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่คะพี่บุ๋ม
เอ่อพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ ไร่นะคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเปิดให้กับ ใครบ้างคะที่เข้ามาที่นี่
อ่าก็เป็นทั่วไปอะค่ะที่อยากเข้ามาเรียนรู้เรื่องหัตถกรรมการทอผ้าอยากเข้ามาเที่ยวอยากเข้ามานั่งในร้านคาเฟ่อยากเข้ามาทานอาหารก็เปิดเปิดทั่วไปค่ะ
ค่ะก็คือมาที่นี่ไม่จำเป็นต้องเอ่อมาซื้อสินค้าหรือว่า
ค่ะ
มาถ่ายภาพก็ได้หรือว่าจะมาเรียนรู้เรื่องของการทอผ้าก็ได้เช่นกัน
ค่ะได้ได้ค่ะ ได้ค่ะที่นี่เข้าชมฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้โหนะคะคุณผู้ชมคะคือมีคนรุ่นใหม่มาทอผ้าด้วยแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็มีค่าตอบแทนให้ด้วย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นการสืบสานภูมิปัญญา
ค่ะ
ของชุมชนบ้านเราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้คุณบุ๋มนะคะพาเดินชมบรรยากาศภายในร้านหน่อยและที่สำคัญอยากจะดูหน่อยว่าผ้าทอที่นี่เขาทอเป็นลวดลายอะไรและมีการเขาเรียกว่าประยุกต์ให้เกิดความร่วมสมัยที่มีการแปรรูปเป็นอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวให้พี่บุ๋มพาทัวร์
ค่ะ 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 ค่ะยินดีค่ะค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าเขาเรียกว่าเป็นเฮือนหัตถกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นหัตถกรรมค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลสภาหัตถกรรมโลกดีเด่นระดับเอเชียแปซิฟิกนะคะซึ่งผ้าทอคุ้มจันหอมก็ได้รับรางวัลนี้โดยการนำเอาลวดลายที่เป็นโบราณนะคะแล้วก็เป็นเชิงตวยที่มีมาสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วซึ่งเป็นผ้าอัญญานางของจังหวัดอุบลค่ะ รางวัลนี้เราก็ได้รับรางวัล สภาหัตถกรรมโลกดีเด่นระดับเอเชียแปซิฟิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นรางวัลการันตีก่อนที่เราจะเข้าไปชมบริเวณด้านใน
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเชิญชมด้านในนะคะ ภายในเรือนหัตถกรรมนะคะก็จะจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมของคนจังหวัดอุบลทั้งหมดนะคะเกือบร้อยครัวเรือนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายผ้าเสวตทุมมานะคะก็จะเป็นลวดลายที่ได้รับรางวัลสภาหัตถกรรมโลกดีเด่นระดับเอเชียแปซิฟิกค่ะซึ่งก็ทอแล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติค่ะเป็นการทอแบบอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวจังหวัดอุบลราชธานีเลยค่ะ ค่ะก็จะมีค่ะผ้ามัดหมี่นะคะผ้าที่นี่ผ้าไหมที่นี่ราคาเริ่มต้นจากหลักพันนะคะหลักพันถึงหลักแสนค่ะอย่างแบบนี้ก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทก็เป็นลายผ้าที่ดีไซน์ออกแบบโดยจันหอมเช่นกันนะคะ
ก็คือจะ
ค่ะ
คือจันหอมจะเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะก็จะ
ในการแปรรูปด้วย
ใช่ค่ะก็จะออกแบบแล้วก็สนับสนุนเรื่องวัตถุดิบให้กับทางชุมชนให้กับทางแม่ๆกลุ่มช่างทอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และนอกจากจะมีเป็นผ้าถุงผ้าซิ่นแล้วนะคะก็ยังแปรรูปเป็น
เป็นกระเป๋า
กระ กระเป๋าแบบนี้
ค่ะเป็นกระเป๋าเป็นย่าม
อันนี้เป็นผ้าอะไรคะ
เอ่อจะเป็นผ้าไหมพิมพ์ลายนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายโบราณของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นเป็นผ้าขิดหอปราสาทนะคะซึ่งเป็นลายที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์อุบลนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ ก็เอาลายมาจากสิ้นไหมไหมเข็นนะคะค่ะ
นะคะก็จะเอามาแปรรูปนะคะเผื่อใครที่อยากจะได้เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะเรื่องของกระเป๋าก็
ใช่ค่ะ
ก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ
ค่ะเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะและนอกจากนั้นก็ยังจะมีเป็นผ้าถุงนะคะลวดลายของเอกลักษณ์เมืองอุบลนี้จะไม่เหมือนใครเท่าไหร่จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นผ้ากาบบัวนะคะที่ประกอบด้วยเทคนิคงานทอก็เป็นเส้นยืนสองสีตามลักษณะสิ้นทิวนะคะทอพุ่งด้วยมัดหมี่นะคะมัดหมี่หางกระรอกหางกระรอกก็คือไหมปั่นตีเกลียวสองสีค่ะซึ่งภาษาบ้านเราเขาก็เรียกว่ามับไหมแล้วก็มีขิดค่ะต้องอย่างน้อยก็ครบสี่องค์ประกอบถึงจะเรียกว่าผ้ากาบบัวของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ ก็จะมีหลากหลายสีด้วยนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเป็นสีจากธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเน้น
แล้วก็จะมีรางวัลการันตีด้วย
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐาน
ด้านบน
นกยุงพระราชทานนะคะ ค่ะก็ประกอบด้วย นกยุงทองพระราชทานนกยุงเงินพระราชทานนกยุง สีน้ำเงินพระราชทานแล้วก็นกยุง สีเขียวพระราชทานค่ะอยู่ที่นี่ก็คือจะมีครบทั้งสี่สีเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นมาตรฐานนกยุงพระราชทาน
ค่ะและนอกจากนั้นก็ยังมีการแปรรูปนะคะเป็นเป็นเสื้อเป็นของที่ระลึกต่างๆด้วยที่ใครถ้ามาที่นี่แล้วก็สามารถที่จะมามาเลือกดูเลือกชมได้แล้วก็ซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกกันด้วยนะคะเดี๋ยวทีนี้จะให้พี่บุ๋มพาไปดูโซนอื่นๆบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเชิญได้เลยค่ะ
ด้านโน้นกัน ค่ะ
เดี๋ยวไปดูโรงทอกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูโรงทอกันด้านโน้นนะคะ
ค่ะเชิญเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง เขาเรียกว่าเป็น
เป็นโรงทอค่ะก็จะเป็นน้องๆเป็นกลุ่มเด็กรุ่นใหม่
โรงทอแล้วนะคะ เป็นน้องๆอยู่ที่เนี่ยทุกคน
ค่ะค่ะอ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยค่ะลูก
น้องอะไรคะ
ตาลค่ะ
อ๋อ น้องตาล ก็คือเราเราจะเปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ที่เป็นลูกหลานใช่ไหมคะ
อ่าก็จะมีเอ่อคือเขาจะเป็นมีบ้านบ้านมีบ้านอยู่แถวๆนี้อะนะคะ
อืม อืม
ก็จะเป็นน้องๆเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการทอผ้าเลย ที่เราเข้ามาเรียนรู้เรื่องการทอผ้า
ค่ะ
ค่ะ จนอ่ามีความชำนาญ สามารถทอผ้าเทคนิคพิเศษได้ค่ะ
อืม
อย่างน้องตาลนี่ก็อยู่มาหลายปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือทอจนชำนาญแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะมีมีรายได้ด้วย
มีรายได
แล้วก็นอกจากมีรายได้แล้วก็ยังได้ความรู้เรื่องของการทอผ้าด้วย
้มีรายได้ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องการทอผ้านี่ก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ อย่างช่างทอของคุ้มจันหอมเองที่อายุเยอะที่สุดเนี่ย เจ็ดสิบหก ปียังทอผ้าแล้วก็ยังมี
โอ้โห อยู่ในวัยเกษียณแล้วก็มี
รายได้ใช่ค่ะ ยังมีรายได้อยู่ค่ะ
นะคะเอ่อที่นี่จะมีกี่ทอนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ อยู่นี่จะมีหกกี่ทอค่ะ
หกกี่ด้วยกัน
ค่ะ หกกี่ทอค่ะ
แล้วเรื่องของการต่อยอดลายต่างๆ องค์ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้านี้เราเราก็มีการเติมตรงนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีอ่าก็มีการสืบสานเรื่องการทอผ้า อย่างคนรุ่นก่อนๆก็จะมาสอนคนรุ่นใหม่ค่ะ ก็ก็จะเป็นลักษณะของปราชญ์ชาวบ้านค่ะ ปราชญ์ชาวบ้านที่ที่เราเอามาสอนก็คือเป็นเป็นช่างทอรุ่นเก่าๆของคุ้มจันหอมเองค่ะ ก็จะมาสอนเด็กรุ่นใหม่ สอนลูกสอนหลานเป็นการสืบทอดหัตถกรรมการทอผ้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เริ่มแรกก็จะทอเป็นหัวซิ่นก่อน แล้วก็จะมาขึ้นงานยากเหมือนแบบนี้ค่ะ มันก็จะใส่ไหมหลายอย่าง แล้วก็จะซับซ้อน ความละเอียด แล้วก็แต่ละลายก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีความซับซ้อนในตัวของเขา ก็จะมีทอเป็นผ้าซิ่น แล้วก็ทอหัวซิ่นค่ะ ทอสบาย แล้วก็จะมีย้อมผ้าเอง ใช่ ใช่ค่ะ กวักเอง ดีใจภูมิใจอยู่ค่ะ ได้มาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเรา ค่ะ ก็อยากเรียนเชิญนะคะ ให้มาทอผ้ากัน นุ่งผ้าไทยกันค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ชมเรื่องของการทอผ้าแล้วนะคะโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในชุมชนน่ะเขาก็มาสืบสานตำนานเรื่องของการทอผ้าด้วยทีนี้เผื่อมีนักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่มาที่คุ้มจันหอมแห่งนี้แล้วอยากจะมีมุมชิลๆพักผ่อนที่นี่ก็มีคาเฟ่ด้วยเป็นคาเฟ่สไตล์ไหนคะที่นี่
ค่ะ ก็เป็นคาเฟสไตล์ไทยๆนะคะ ที่นี่เราค่อนข้างที่จะเอ่อมีเอกลักษณ์ในเรื่องของ เอ่อกาแฟที่เป็นเอ่อลักษณะของ
ค่ะ
เอ่อนำผลิตภัณฑ์ของใบหม่อนมาทำชาเขียว ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวจากหลังสวน ค่ะ ก็เอ่อนอกจากกาแฟแล้วหรือเครื่องดื่มแล้วเราก็ยังจะมีขนมบ้าบิ่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของจันหอมเองค่ะ ก็ใช้วัตถุดิบในชุมชนแล้วก็มะพร้าวหลังบ้านนะคะ
ค่ะก็คือจะเน้นวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนแล้วก็เป็นของเอ่อคุ้มจันหอมที่ที่ทำเองด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
จะเน้นเอกลักษณ์แล้วก็เรื่องของความเป็นสไตล์จันหอมเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะนอกจากมีคาเฟที่มีมุมกาแฟมีขนมแล้วนะคะที่นี่ยังเป็นเขาเรียกว่ามีอาหาร
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีค่ะ
ให้กับใครที่มาที่นี่ได้ทานด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารในสูตรเฉพาะของจันหอมเองนะคะ ค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไม่รอแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอาหารในสไตล์แบบจันหอมจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ
ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะและแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเขาเรียกว่าเป็นเมนูอาหารที่หลายคนก็พอเห็นแล้วก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยไม่กล้าทานนะว่ามันสวยจริงๆ
เนาะขอบคุณมากค่ะ
นะคะก็คือเป็นเฉพาะของคุ้มจันหอมเอง
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่าร้านอาหารที่นี่มีมีเมนูอะไรที่เราหยิบยกเอาเรื่องของชุมชนวัฒนธรรมเข้ามาผสมผสานจนเป็นเมนูประจำของคุ้มจันหอม
ค่ะ จริงๆเมนูอาหารของคุ้มจันหอมก็มีหลากหลายนะคะ มี มีร้อยกว่าเมนูเลยนะคะ ก็จะมีอาหารพื้นถิ่นด้วย อาหารไทยด้วยนะคะ อาหารที่เป็น signature ที่เป็นสูตรเฉพาะของจันหอมเลยนะคะ เราก็นำผลิตภัณฑ์ด้านหม่อนไหมเข้ามาด้วยค่ะ อ่า เช่น อ่า เนี่ยก็จะเป็นปลากระพงนะคะ
ค่ะ
ราดซอสลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนเราก็จะใช้ลูกหม่อนที่ในคุ้มจันหอมเอง เพราะที่นี่ปลูกต้นหม่อนก็เกือบพันต้น
โอ้โฮ
นะคะ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์นี้มาใช้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ น้ำพริก น้ำพริกที่ทำจากลูกหม่อนนะคะ ก็จะมีน้ำพริกเผา แล้วก็น้ำพริกตาแดงค่ะ ซึ่งบุ๋มก็เอาไปฝาก เอ่อ ทางคนทางกรุงเทพก็ ก็ชอบมากค่ะ ไปฝากลูกค้าหลายท่านก็ ก็ ก็ชอบมากค่ะ ก็ทานกับเครื่องเคียงก็จะเป็นผักในสวนของเราเองนะคะ แล้วก็จะมีไข่ ไข่ต้ม มีหมูแดดเดียว ก็ซึ่งก็เป็น เอ่อ อาหารสูตรเฉพาะของจันหอมค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อ ต้มไก่บ้านใบหม่อนนะคะ ไก่แล้วก็จะคัดสรรวัตถุดิบก็เป็นไก่อารมณ์ดีค่ะ ที่อยู่ตามชุมชนค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งซึ่งหลายท่านก็ว้าวเหมือนกันก็จะเป็นยำใบหม่อนทอดกรอบค่ะ
เมนูนี้ค่ะ
ใบหม่อนแล้วก็ใช้ใบหม่อนในสวนนี่แหละ
อืม
ใบหม่อนที่หนอนไหม
อืม
ค่ะ กินเพื่อได้เส้นไหมนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นไข่เจียว เอ่อ แด้ไหมทอง ก็เป็นไข่เจียวดักแด้นะคะ ซึ่งดักแด้เราก็ได้จากการสาวไหม แล้วตัวดักแด้เขาจะอยู่ด้านใน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็คือแต่ละเมนูก็จะหยิบเอาเรื่องราวในชุมชนแล้วก็ความเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
signature ของทางคุ้มจันหอมเอามาใส่ในแต่ละเมนูนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหม่อนเรื่องของไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะคะก็ถือว่าเป็นเมนูที่ที่ยังคงชูเรื่องของเอกลักษณ์ในชุมชนแล้วก็สืบสานตำนานไหมด้วยนะคะนอกจากนั้นข้าวเหนียวก็ไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ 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 ก็จะเป็นข้าวเหนียวลูกหม่อนนะคะ โดยเราเอา เอ่อ ข้าว เอ่อ น้ำลูกหม่อนมา มามาแช่
ค่ะ
มาหม่า ซึ่งภาษาบ้านเราก็คือหม่าข้าว
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จะได้สี สวยงามนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีไอศครีม homemade นะคะที่เรา ได้จากลูกหม่อนเป็นไอติมลูกหม่อนค่ะเป็นไอติมลูกหม่อนแล้วกะทิก็ใช้กะทิหลังบ้านเรานี่เอง
อืม
นะคะลองลองแวะมาชิมดู
วัตถุดิบก็หาได้ในชุมชนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เป็นคุ้มจันหอมที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะสำหรับใครที่ชมรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้แล้วก็ถ้าอยากจะมาสัมผัสแบบที่เรามาสัมผัสในวันนี้ก็มากันได้นะคะที่อุบลราชธานีเดี๋ยวช่วงท้ายอยากให้พี่บุ๋มนะคะผู้บริหารของคุ้มจันหอมได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ทั่วประเทศรวมทั้งทั่วโลกเลยที่กำลังชมรายการอยู่แล้วอยากจะมาที่นี่มายังไงเปิดยังไงกันบ้างคะ
ค่ะคุ้มจันหอมเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์นี่เราเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะก็ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดเก้าโมงก็มาปิดหกโมงเย็นนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะภายในคุ้มจันหอมก็เป็นเรือนไม้สถาปัตยกรรมสไตล์ร้านช้างนะคะ
อืม
ค่ะก็เข้ามาที่นี่ก็ชมการเรียนรู้หัตถกรรมการทอผ้าครบวงจรฟรีเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะถ้า นักท่องเที่ยวท่านไหนอยากจะทำเวิร์กช็อปอยากจะทำการย้อมสีผ้าด้วยสีธรรมชาติเบญจรงค์ห้าสีก็ติดต่อเข้ามาในเพจได้ค่ะหรือสอบถามได้ในเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด สอง แปด แปด เก้า ห้า เก้า ค่ะการเดินทางมาก็สะดวกนะคะก็คุ้มจันหอมของเราเองก็ติดถนน ถนนวารินพิบูลนะคะก่อนถึงสะพานข้ามแยกบัวท่าบัวเทิงค่ะหาหาง่ายค่ะเดินทางมาก็สะดวกค่ะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาชมหัตถกรรมการทอผ้าครบวงจรฝีมือของคนไทยฝีมือของคนอีสานนะคะแล้วก็ภายในเรายังมีคาเฟ่นะคะคาเฟ่เรือนไม้นะคะก็นั่งจิบกาแฟใต้ถุนเรือนไม้และเรายังมีขนมบ้าบิ่นที่เป็นสูตรเฉพาะของจันหอมเองที่หลายๆท่านชื่นชอบแล้วก็ยังมีร้านอาหารนะคะไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ จำหน่ายสินค้าหัตถกรรมของคนจังหวัดอุบลราชธานีกว่าร้อยครัวเรือนนะคะก็ในส่วนนี้ก็จะอยู่ในส่วนของเฮือนหัตถกรรมนะคะค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะมาสัมผัสวิถีของคนไทยสัมผัสวิถีของคนจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่คุ้มจันหอมนะคะ
ค่ะถือว่าครบวงจรจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่อุบลราชธานีก็
ค่ะ
ฝากคุ้มจันหอมนะคะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่บุ๋มมากๆเลยนะคะที่
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
เปิดคุ้มจันหอมให้เราได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของเส้นทางสายไหมก็ว่าได้เลยนะคะ แล้วก็มีการแปรรูปรวมทั้งมีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยครบวงจรจริงๆ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ NBT วิถีไทยวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ